โอเค ทุกคนมาต่อกันใน part ที่ เก้า แล้วครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราไปเอ่อ Nether กัน ใช่ ไปสำรวจ Nether กันใช่ไหมเอาชุดเพชรแล้วไปสำรวจ Nether ก็ตามที่ได้เห็นก็เสียเสื้อไปตัวหนึ่งนะ ลงลาวาไปแล้ว โอ้เจ็บปวด ก็หลังจาก part นั้นผมได้ไปเล่นหลังไมค์มานิดหน่อยแล้วไปเจอฐาน Hoplin ครับ มันเรียกว่า Hoplin ไหมอ่า ประมาณนั้น แล้วก็ได้เป็น Netherite Scrap มาใช่ไหมเอ่ย ใช่ อ่า แล้วก็เป็น Netherite Ingot อีกก้อนหนึ่งแล้วจะมีเออเป็นนี่เป็น Smithing Template ไหมอ่ะไอที่ว่าเอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ให้เป็นอุปกรณ์ Netherite อะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันเลยนะ แล้วก็นี่นี่นี่ไป ลงแบบเขาเรียกว่าอะไรไปขุดหินมานิดหน่อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการใน part นี้แหละอ่ะก็ได้แอปเปิลทอง enchant มาจาก spawner ด้วย แล้วก็นิดหน่อยละอืมไปเล่นหลังไมค์มันเล่นหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆไอ้นี่มันโกหก โอเค เดี๋ยวในตอนนี้เราจะมาทำเอ่อเป็นอะไรนะ pickaxe netherite อ่าเรามาทำเป็น pickaxe netherite กันก่อนนะ เป็นปึ๊บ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 มัน craft ยังไงอ๋ออันนี้ นี่นะทุกคนเราต้องใช้เจ้าสิ่งนี้แล้วก็วางตรงไหนดี เอาวางข้างๆตัว enchant เลยแล้วกันอ่ะเราต้องใช้เป็น netherite ingot หนึ่งก้อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวอ๋อลืม โอ้โห <laughs> เอ้ยเราก็ตกใจว่าทำไมไม่ได้ อันนี้คือผม craft ครั้งแรกเลยนะ บอกก่อนเพราะว่าผมไม่เคย มีอุปกรณ์ netherite มาก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะ ทำเป็น netherite ingot เพิ่มอีกสักก้อนหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่า craft แบบนี้ไหม แล้วก็ใส่ scrap เสียง อ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า ก็อาจจะเป็นวิธี craft คร่าวๆ แล้วก็เก็บใส่กล่องไป เราต้องการแค่หนึ่งอันมาทำ pickaxe ก่อนนะ เย้แค่อุปกรณ์ netherite ว่ะไอ้น้อง ไปเดี๋ยว part นี้เราจะไปทำอะไร เราจะไปเอ่อฟาร์ม trident กันนะ เพราะว่าจากที่ผมเอ่อทำอะไรนะฟาร์ม skeleton ไปซึ่งให้ผลผลิตที่ค่อนข้างจะ work นะ คืออุปกรณ์ trident เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีในการทำฟาร์มที่จะแบบ kill monster ต่างๆ เพราะว่ามันให้เลเวลด้วยนะ เออ นี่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 เราไปทำเราไปทำไม่นี่เพิ่มเติมมาด้วยนี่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  เราขยายฟาร์มวัวนิดหน่อยนะเห็นไหมอ่า แล้วทำเป็นฟาร์มแกะขึ้นมาด้วยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตในการขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี เพิ่มอีก เพราะว่าจำนวนในตอนนี้มันไม่ค่อยพอนะ คือจริงๆอีกสักประมาณ part หน้าน่า part หน้าเราน่าจะได้เริ่มทำฟาร์มเหล็กกันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ part หน้าก็อีกสองสักสอง part แหละอืม อันนี้เดี๋ยว trident ผมขอเก็บไปก่อน ปึ๊บอ่ะ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปอืม เดี๋ยวเราจะลงไปขุดหินเพิ่มนะ เพราะว่าจำนวนปัจจุบันนี่ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า ไม่น่าพอว่ะ ผมต้องการหินที่ค่อนข้างจะมหาศาลเลยนะครับ แบบโคตรจะเยอะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเอ่อ cobblestone ทำเลยนะ ผมเพราะว่าผมขี้เกียจเผา มันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน เก็บไว้นี่กัน เดี๋ยวขอไปขุดหินสักครู่
A few minutes later.
โอเค ซึ่งเดี๋ยวฟาร์ม trident ของเราเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างก็ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ <laughs> เอ่อ อย่างแรกที่ต้องมีก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเรือนะ เพราะว่าเราจะขับไปทำกลางทะเลเลย เอาครับ เรือมาแบบ แบบ แบบ แบบนี้ อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็กอง มากล่องหนึ่ง เอาเรือกับกล่องใส่ลงไป ปึ๊บ ก็จะได้เรือแบบนี้ จะเป็นเรือที่มีกล่องอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็จะใช้เป็น soul sand ครับ แค่หนึ่งอันก็พอ โอเค ไป อันนี้ ตักมาก่อน ไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เร็ว อันนี้เอามาด้วยทำไมเนี่ย มันไม่ได้ไปสักทีไง เพราะการจัดเรียงของที่มันแบบสุดยอดของฉันนะนะ เออโอเค ไป ไปนะรอบนี้ <laughs> ไปนะ เอ้ยนี่ทุกคน ท่าเรือใน part ที่สองที่เราทำนะ ในที่สุดมันก็ได้ใช้งานสักที โอ้โห น้ำตาจะไหลมา จึ๊บ แล้วเราก็จะหยิบ cobblestone มาให้หมดเลย แล้วสาหร่ายไปด้วยนะ เดี๋ยวเอาสาหร่ายไปทำอะไรก็ เดี๋ยวรอดู โอเค ไปเลย เราจะตรงไปที่ด้านหน้าอย่างไม่มีการหยุดยั้ง จึ๊บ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  เดี๋ยวไปให้มันพ้นพ้นไอไปให้มันพ้นพ้นเกาะเลย อ่า ให้เกินระยะมองเห็นอ่ะ เห็นโลมา น่ารัก โอเค เดี๋ยวเราจะไปหยุดที่ประมาณลบสามร้อย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็จะลงไปนะครับ ลงไปแบบประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หามุมครับ เอ่อ แล้วก็ แล้ว cobblestone เก็บไว้บนเรือ ไอ้เป็น จริงๆมันต้องใช้แบบบล็อกที่ขุดง่ายนะ อย่างเช่นบล็อกดิน แล้วผมก็ลืมเอาบล็อกดินมา กลับไปเอาก็ได้ ไม่ได้ไปง่าย <laughs> บอกเลย เฮ้ยผมไม่รู้ว่าเสียงมัน เสียงผมเนี่ยอาจจะเบาหรืออาจจะดังไปนะ เพราะว่าไมค์ตัวใหม่ เพราะว่าตัวเก่าก็อย่างไอคลิปรีวิวออน เมื่อเมื่อวันอาทิตย์แม่งไมค์แตกกระจายเลยเวนมันเหมือนเป็นไมค์ที่แบบ อืม มันเป็นไมค์หูฟังครับ แล้วมันแบบอยู่นานแล้วด้วยไง มันก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้แหละ อืม ไปตามอายุของมัน รอบนี้แบบจริงๆละ จริงๆแบบจริงๆสักที แต่มันต้องเอาใบไม้ไปด้วยนี่หว่า ลืมอีกแล้ว สักครู่ เอ่อ ก็ว่าอยู่หยิบไอ้ที่ตัดขนแกะมาทำไม ต้องใช้ใบไม้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวขอหยิบดินมา อ่ะ สักประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ไปเอาใบไม้ด้วยครับ เดี๋ยวป่าแถบนี้ผมตัดใบไม้ไปให้หมดเลยนะ ผมจะเอาแค่ใบของไม้โอ๊กนะครับใบไม้ birch ผมจะไม่ตัดนะเพราะว่ามัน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 เป็นใบที่แตกต่างกันอะขี้เกียจอ้าวพังเร็วยังอ่ะได้มาเท่าไหร่เองโอ้โหเดี๋ยว craft เพิ่มเรามีเหล็กอยู่เนี่ยจริงๆควรจะเตรียมพร้อมตั้งนานแล้วแต่ลืมไงลืมลืมตลอดลืมลืมทุก part มันจะมี part ไหนที่ไม่ลืมมั่งจะทำอะไรสักอย่างนี่มันต้องแบบมันต้องขาดเหลือๆอะไรสักอย่างอ่ะอืมมันไม่มีทางพอดีเพราะอะไรเพราะว่าลืมไม่ลืมเลยนะไม่ลืมแล้วนะขี้เกียจกลับมาแล้วนะคือจะบอกว่าไม่ลืมอะไรมันก็ลืมอีกอะมันต้องใช้เป็นอืมเดี๋ยวอันนี้ไปไว้ในเรือกันแล้วกันลืมได้ตลอดผู้ชายคนนี้จึ๊บแล้วก็จึ๊บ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 แบบนี้ครับเก็บไปก่อนอ่ะสิ่งที่เราต้องใช้จะมีเป็นเอ่อสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยมันคล้ายๆกับไอ้ฟาร์มสเกลที่ผมได้ทำไปใน part ที่ห้าหรือเปล่าวะน่าจะประมาณห้าละหรือเปล่าคิดว่า <laughs> ลืมลืมแบบลืมอีกแล้วแล้ว cobblestone โอเคเรามี cobblestone เราจะใช้เป็น observer นะครับซึ่ง observer ครับยังไงก็แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่บล็อกแล้วก็เป็น piston piston ก็ใช้สี่อันเหมือนกันแล้วก็จะใช้เป็น redstone torch เราขาด stick เอ่อแล้วก็เอ่อ redstone torch ค้ามาสี่อันเหมือนกันอ่าประมาณนี้ขาดอะไรปะวะ trident ใช่เดี๋ยวเราเอา trident ไปด้วยเพราะมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะนะเอาอันนี้ไปแล้วกันไปไม่ลืมอะไรใช่ไหม <laughs> ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหมถามตัวเองดีๆอ่ะถ้าลืมก็ค่อยกลับมาเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันจะไม่ลืมอะไรจริงเหรอวะกระจกใช่กระจกจะแบบอืมมันไม่ได้ไปง่ายเว้ยทุกคนอ๋อกระจกเหลือหกอันเหรอจริงๆอยากทำเป็นแบบใสๆอ่ะแต่กระจกมันก็เหลือน้อยขี้เกียจทำเพิ่มแล้วเอาไปแค่นี้ก่อนครบแล้วนะ <laughs> ไม่กลับแล้วนะไปแล้วนะโอเคจึ๊บปุ๊บอ่าไปเดี๋ยวจะไปที่ลบสามร้อยนะเพราะว่าระยะนั้นเป็นระยะที่เราจะมองไม่เห็นพวกเกาะละอืมมันเป็นทิวทัศน์อ่ะอืมถ้าเรามองไม่เห็นเกาะเกาะก็จะมองไม่เห็นเราแล้วมันก็จะแบบไม่ขาดความสวยงามไปนะอืมความสวยงามก็ต้องมีด้วยโอเคเราจะทำตรงนี้เลยแล้วก็ลงมาปุ๊บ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 แบบนี้อย่าเผลอไปตีลงมาเด็ดขาดไม่งั้นเรื่องใหญ่ มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน drop ไม่ drop ไม่เป็นไร แล้วมัน spin ไล่เหลาทำไมล่ะนะ โอเค อันนี้ผมหายใจได้ใต้น้ำได้นาน เพราะว่ามันเป็น ไอ้ ปารีเป็นไรวะอืมอืม โอเค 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 เดี๋ยวก็หมดอากาศก่อนหรอก มัวทะเลาะกับไอ้พวกนี้อยู่ เราจะต่อขึ้นไปประมาณ ร้อยห้าสิบ ขอหยิบเครื่องคิดเลขแป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นไปไว้ที่ ร้อยแปดสิบเจ็ด นะ ไป แบบยาวๆ เอ๊ะ เดี๋ยวมืดไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังไงข้างบน monster ไม่น่าจะเกิดอยู่แล้วเรา โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อย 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 จริงๆ ถ้ามีนั่งร้านเนี่ย ไอ้ นั่งร้านแหละ มัน จะสบายกว่านี้นะ แต่ว่าคือผมไม่มีแบมบู เพราะยังไม่เจอ เอ่อ ไบโอมไผ่ ก็ทนทนใช้แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรา ไปฆ่ามังกรแล้วเราเข้าไป ได้ปีกมาก็ อืม อะไรอะไรมันก็น่าจะดีขึ้น แต่สำหรับตอนนี้ก็มันก็ต้องแบบนี้ไปก่อนนะนะ โอเค เราขึ้นมาถึงไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วเราก็ ต่อเพิ่มมาสักนิดนึงนะครับ โห นึกว่าสกายบล็อก <laughs> เดี๋ยวนะ อ้า บาดจริง ปึ๊บ อ่า อืม ขบวนช่าง สดใสเหลือเกิน ไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง ลืมสิ่งที่เรียกว่า มีเอาไม้มาอยู่ เฮ้ย ผมลืมไปทุกคน มันต้องใช้ถังน้ำสองถังด้วยว่ะ แล้วเราเอามาถังเดียวเองอะ ไอ้บ้า ลงไกลแน่บอกเลยงานนี้ แต่ไม่เป็นไร รอบนี้เราขึ้นมาเราจะมีลิฟต์นะครับ เราจะสบายกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ค้าเป็น ไดลิงขึ้นมา จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ เอ่อ ตามอีกบล็อกนึง เอ้ย เอ้ย ดับ ดับ ถูกแบบ บึ้ม แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ แล้วผมก็จะ อืม ต่อ แบบ ปึ๊บ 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 อ่า อ่ะประมาณนี้ ไอ้มันอาจจะแบบดู ไม่สมดุลกันสักนิดนึงก็ไม่เป็นไร <laughs> คือมันก็ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ จะเป็น ระวังปิดไปเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตวางเป็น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 อันนี้ไอ้จุบ วางเป็น piston มาแล้วก็ จึ๊บ observer ปึ๊บ ก็ piston ปึ๊บ observer ได้ปะวะเฮ้ยใกล้ไปโอ้โห ไม่คำนวณเลย ทุบแป๊บนึงอย่าล่วงนะเฮ้ย โดดลงไปเก็บไกลนะ โอเค ล่วงที่แบบ หน้าซีดบอกให้ อ่ะประมาณนี้ พอปะวะ ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะได้น่าจะได้อ่ะ แล้วก็คือเราไม่มีความแน่นอนสักอย่างเลยนะครับ เราน่าจะไว้ก่อน ทำอะไรก็น่าจะน่าจะอ่า อ๋ออ๋อวางผิด ดีนะตรงนี้มันมีบล็อกอยู่เกือบร่วงลงไปแล้วไอ้บ้า ทุบเลยแล้วก็เป็น observer วางแบบนี้แล้วก็เป็น piston วางแบบนี้ redstone torch observer observer วางแล้วก็ piston แล้วก็ redstone torch observer ปึ้งโอเคเราได้แบบนี้มาแล้วยังไงต่อนั่นสิ เดี๋ยวแป๊บนึง เราทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นเอ่อ นี่อย่าลืมเอารางรถไฟมาโอ้โห ขี้เกียจลงไปถ้าขี้เกียจลงไปทำไงครับคราฟใหม่ เออเปลืองอีกอะ แล้วข้างบนมันตรงไหนแล้ววะเนี่ยลืม ของ อ่ะสักประมาณ ผมผมว่าผมต้องขยายตรงนี้เพิ่ม เสียวร่วงเหลือเกิน อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ มันดูแหว่งแหว่งกว่าตรงนี้ทุกคนต่อให้มันเท่าๆกันไหม เอออะไรช่างมันก่อนเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเป็นวางเป็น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 กล่องอ่ะจึ๊บอ่ะแล้วก็กล่องมาปุ๊บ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 เอามาสามอันเลยเอาทำเป็น hopper เอ้ยมันต้องใช้กี่อันวะหนึ่งสองสามสี่ใช้สี่อันเลยเอาครับกล่องเพิ่มมาอีกสองบล็อกเฮ้ยคำนวณผิดมันเออถูกแล้วอะไรเนี่ย มึนไปหมดเลยเอ่อทำเป็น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 รถไฟมาปึ๊บปึ๊บแล้วก็ครับถูกปะวะครับถูกอยู่โอเค เราจะครับเป็น hopper มานะ hopper หนึ่งสองสามใช้มาสอง ก็ทำเป็นรถไฟแบบนี้ ทำแล้วก็ จึ๊บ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 ตรงนี้วางกล่อง กล่อง ปึ๊บปึ๊บมันผมวางใกล้ไปว่ะ ดูก่อนดูก่อน วางวางสักตรงไหนดีกล่องให้มันแบบ สักตรงนี้ อ่ะสักตรงนี้น่าจะ ตรงนี้น่าจะดี คิดว่าน่าจะดี เออชีวิตไม่มีความแน่นอนเลยสักอย่างเลย เอ่อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น hopper วางไปครับ กดย่อแล้วก็คลิกหันหน้าเข้าใส่กล่องนะ แล้วตรงนี้จะวางเป็น rail หรือว่ารางรถไฟปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ปิดไป แล้วก็เอ่อวางเป็นนี่ปึ๊บ มันจะเวลามี item ลงไปมันก็จะนี่ตัวอย่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะลงมาตรงนี้แล้วเข้ากล่อง อ่า เห็นไหมแหมหลักการที่ easy โอเค เดี๋ยวเรามันอยู่ใกล้เมฆเหมือนกันนะเมฆเข้าหน้าที่น่าจะสดชื่น สดชื่นนะ <laughs> เออเดี๋ยวขอวางเป็นตรงนี้ก่อน แล้วก็ อ่ะ แบบนี้ ผมว่าผมอยากขยายวะคือคือมันดูมันดูแคบอะพอมันดูแคบแล้วมันรู้สึกอึดอัดใช่ไหมใครๆก็คิดแบบผม คุณรู้สึกอึดอัดชิบหายเลย เออเออนิดนึง อ้าว อย่าวางพลาดดิ วางพลาดได้แต่อย่าตก อ่า ต้องพูดแบบนี้ ตกไปนี่แบบงานช้างอ่ะบอกให้ คือกว่าจะต่อขึ้นมาได้นี่ก็หลายบล็อกอยู่นะ งั้นเดี๋ยวผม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 ว่าผมควรจะลงไปก่อนลงไปก่อน อ่ะจึ๊บจึ๊บลงมาแบบนี้ อืม เดี๋ยวเราจะนะต่อมาปุ๊บ แล้วก็จะน้ำวางไว้แบบนี้ แล้วก็ทุบบล็อกลงไป อ่า มันทุบนานว่ะ คือมันทุบนานแต่ก็ต้องทนอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นแล้ว เพราะว่าเราไม่มีปีกนะครับ ลงไปทีละนิดอย่างช้าๆ ไม่รีบไม่รีบ คือต้องทำอย่าเพิ่งตีขอทุบก่อนไม่ได้อือโอ้ย อย่าเพิ่ง ไอพวกแกตายไปหมดนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ เล็งไหมครับ แล้วก็ใส่เป็น soul sand เดี๋ยวยังวาง soul sand ไม่ได้เราต้องวางอันนี้ก่อนดิ วางสาลายก่อนนะปุ๊บมาแบบนี้ เล็งเล็งขอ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 เล็งก่อนจึ๊บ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 อ่าแล้ววางสาหร่ายขึ้นมาแบบนี้อ่าเออโอ้โหลงเรือเจ็บด้วยเหรอ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ โอเค เมื่อกี้มันมีตัวอะไรบินมาเกาะ ผมไม่รู้ก็จากการส่งมันกลับสู่ดาวของมันเรียบร้อยละ แบบ <laughs> อะไรวะเนี่ย อาจจะมืดนิดนึงนะ เดี๋ยวใส่เอ่อฟิลเตอร์ มันเรียกว่าฟิลเตอร์ไหมไอ้ที่ว่ามัน เอาเป็นว่าฟิลเตอร์เพิ่มแสงให้อ่ะ จะได้มองเห็นกัน อันนี้ถามว่าใส่เอ่อสาหร่ายไปทำไม เพราะว่า คือไอ้น้ำที่เราเทมาจากด้านบนเนี่ย มันไม่ใช่น้ำแบบเต็มบล็อกนะครับ มันเป็นน้ำแบบน้ำไหลอะ แล้วพอมันเป็นน้ำไหลน่ะ จะทำให้ soul sand ไม่สามารถ ทำงานได้ แบบ มันจะไม่พ่นฟองอากาศออกมานะ มันจะพ่นได้เฉพาะที่เป็นน้ำเต็มบล็อกแบบน้ำในทะเลอะไรพวกนี้อ่ะ เราต้องมาใส่สาหร่ายให้มันเป็นน้ำเต็มบล็อกแล้วค่อยลงไปทุบกัน นะ นานๆทีมีสาระ ครบยังวะเนี่ย ไปจุ๊บ ครบแล้วไหม โอเค พอครบแล้วก็กระโดดลงไปครับ อย่าลงไปยังไงก็ได้ห้ามโดนเรือ ไม่งั้นตาย <laughs> โดนเรือนี่เรื่องใหญ่บอกเลย อันนี้ ทุบไปเลย แบบนี้แล้วก็เอ่อใส่ soul sand ไปอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะ พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ววูดโอ้โห นี่มันความสะดวกสบายของชีวิตใช่ไหมล่ะ ปึ๊บอ่าเห็นปะแล้วผมควรจะทำห่างๆจากบันไดดิเพราะว่าทำใกล้บันไดมันรู้สึกแบบ แบบนั้น เดี๋ยว เอาดิใจเย็นๆก่อนเออ แบบ มัน เออได้ได้แล้วมั้งมั้ง โอเคเอ้ยคือจริงๆผมควรจะแบบ ยังไงอะทำให้มันต่ำลงไปกว่านี้นะ คือซอมบี้มันเกิดในนี้ได้ไหมอ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะแต่เอาแบบนี้ไปก่อนนะตอนนี้ เพราะว่าผมกลัวร่วงเวลาร่วงไปนี่ต่อขึ้น ต่อขึ้นแบบเหงื่อตกเลย